ปอบพญานาคดำอยู่ใต้หู จอมปลวกด้วย พระภูมิด้วย พญานาคด้วย พญานาคประจำตัวเขียนไว้อย่างนั้น เป็นอะไรมา เสื้อน้องผู้ชายอ่ะเป็นอะไร
อันนี้เขาแบบเหมือนคล้ายๆเป็น ทำงานทำอะไรก็ไม่ได้ค่ะเรียนหนังสือก็ไม่ได้
พี่พี่ ป๋าป๋า ป๋าพี่ผู้ชายอ่ะมาฝั่งนี้ผู้ชายมาฝั่งนี้
ครับผม ครับ
ตอนนั้นเนี่ยที่โดนสิงอยู่นั่นน่ะ เหมือนโดนสิงอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะไปหาหลายที่แล้วค่ะอาจารย์
โดนสิงโดนสิงอยู่ในจดให้แล้วนะ นั่นน่ะรีบไปทำบุญให้เขานะวันสองวันก็รีบทำนะ
เฮ้ยดีเอาความสวยเลย
ยกมือไหว้ขอพรนะลูกอ่าขอขอ หาย
เอาสร้อยมาลูกสร้อยให้พ่อไปลูก เดินลูกเดินดูลงหรือยัง
อ่าเดินลูกเดิน
ไม่น่ามีอะไรแล้วนะเกลี้ยงแล้วนี่นะ เดิน
เรื่องนี้
ก้าวยาว ดี
เข้ามาเข้ามา
เอามา
กลับมาลูก ลงไหมลูก
โลกครับ
หันหลังไปศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ร่างกายเราอะโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โล่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เออไม่มีอะไรแล้วนะเขาไม่มีอะไรแล้วนะมันขับออกเกลี้ยงแล้วนะ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
รีบไปทำบุญนะวันนี้พรุ่งนี้ก็รีบไปทำได้แล้ว
ค่ะ
ลูกคุณลูกไป ขอพรลูกพ่อร่ำรวยให้คุ้มครองเราด้วยเออ อย่าให้ใครมาสิงเราใช่ไหมให้เราฉลาด เรียนเก่งๆรวยเยอะๆเอาขอพรมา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 นี่มา เป็นไรมาก
เอ่อ ปวดแขนครับแขนชา แล้วก็เหมือนแบบทำอะไรก็ไม่ค่อยจะดีขึ้นครับติดขัดอะไรหรือเปล่า
เอาเสกให้หมดแล้วนะ อ้าว พี่ให้สร้อยแฟนหน่อย เดินเลย
พี่สาวครับผม
อ๋อพี่สาวโอเคดี <laughs> ตังให้หมดเลย <laughs> อ่ะป๋าเดิน มีอะไรแล้วนะดูเช็คดูหายปวดแขนหรือยัง หายปวดแขนยังป๋าเช็คแขนดู
ครับ ดีขึ้นแล้วครับ
หายแล้วนะ
ครับผม
ศูนย์ถึงร้อยร่างกายหายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบครับ
มาขอพรนะ ปวดตรงไหนพี่ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนเป็นตรงไหน
คือบนบานอะไรไว้จำไม่ได้ค่ะหาเงินมาเท่าไหร่ก็หมดค่ะมีแต่เป็นหนี้ค่ะ
เราไปชำระหนี้สงฆ์ไปชำระหนี้สงฆ์นะนู่นๆค่อยๆชำระไปเรื่อยๆนะอย่าให้เดือดร้อนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอา ปวดตรงไหนเปล่า
จะปวดตรงต้นคอค่ะ
อืม
แล้วก็ตรงตรงข้างนี้ด้วยค่ะ ตรงขาจะชา
เอาสร้อยมาดินะ เดินดูหายปวดหรือยัง แต่ต้องรีบไปทำบุญเรื่อยๆเขานะ
ค่ะ
แล้วบอกขอแก้บนขอแก้บนนะ
ค่ะ
เออ เป็นไง โล่งไหม
โล่งค่ะ
ศูนย์ถึงร้อยร่างกายดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
มาขอพรหน่อย